1 2 3โป๊ะเดี๋ยวก่อนนะโอเคอ่ะกดขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยตัวมึงเป็นไรวะกดโอเคครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ
ครับผม
Victory Cat กันนั่นเอง
การรีแคปนั่นเอง
แล้ววันนี้นะฮะเราก็กลับมากับเกมเมอร์โกดที่กำลังปลอมตัวเป็น
โกด ยอดหนึ่ง
<laughs> พิเลเจอร์
เฮ้ยไม่กลัว
มึงมันเหลี่ยมอ่ะ
ไม่กลัวโดนตีเหรอฮะ
เอ้ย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 แต่โชคดีในที่แม่งไม่มี damage นะโกนะถ้าเกิดมันมี damage ก็ค่อนข้างจะน่ากลัวมากเลยนะฮะคุณผู้ชมนี่ซึ่งวันนี้นะโกนะคือมันเป็นคอนเทนต์ใหม่ภายในช่องกูนะโกนะคือเราจะทำการให้เพื่อนของเรานะคุณผู้ชมปลอมเป็นสัตว์ตัวนู้นตัวนี้นะฮะซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคุณผู้ชมไอ้โกจะปลอมเป็นสัตว์เลี้ยงของผมนะฮะมันชื่อว่าอะไรนะโกเมื่อกี้มึงบอกกูอยู่แวบๆนะ
ใช่ อืม ครับ ครับผม อืม ไม่รู้อ่ะชื่ออะไรไม่รู้มันไม่รู้ชื่ออ่ะจำไม่ได้เออ
มันชื่อ ใช่แต่ว่าเอาง่ายคือมันเป็นสัตว์เลี้ยงของพิเลเจอร์นะฮะเดี๋ยววันนี้น่ะเราจะไปเอาชีวิตรอดกันโดยที่โกจะปลอมเป็นในตัวนั้น
ว้าวใช่ ใช่นะครับผม
What the heck
นะครับ
มึงว่าการเอาชีวิตรอดในครั้งนี้มันจะค่อนข้างจะ advance ไหมโกครับ
ก็จะแบบไอ้นี่หน่อยอะไรเงี้ย
แล้วมึงดูสภาพตัว <laughs> Oh my god
<laughs>
กดมึงลองไปตัดต้นไม้ต้นนี้สิเพื่อนมึงลองตัดต้นไม้ดูสิ
เอามา ลบลบ
มันตัด เฮ้ยคุณผู้ชมมัน้ตัดต้นไม้ได้นะเว้ย
โอ <laughs>
เฮ้ย
นี่นี่นี่
ทำไม มึงตัดนานจังมากดอ๋อตัดตั้งแต่บนเลยเหรอแล้วมุมมองเป็นไงมุมมองคือมันจะสูงใช่ไหมกด
ใช่ ก็สูงขึ้นเออสูงขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยเอ้อ
โอ สุดยอดไปเลยอ่ะคุณผู้ชม
สูงขึ้นมาแบบ
อย่างงี้
ว้าว
กูอยากเห็นตอนมึงลงถ้ำมากเลยกูรู้มึงจะไอ้วะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นครับก่อนเราจะไปเล่นกันสำหรับใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้พวกเรา2คนกันด้วยนะฮะแล้วตอนนี้พวกเรา2คนก็มีบัญชี
ใช่ครับผม
TikTok เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นสามารถเข้าไปกดติดตามกันได้เลยนั่นเองถ้าเกิดสมมติกูขี่มึงได้นะกูแม่งคงเป็นอะไรที่มันมากเลยนะเว้ยนะ
ครับ ใช่ครับครับ เออ โคตรโคตรเกรียนเลย
โอเคภารกิจของเราในวันนี้นะกูนะคือเดี๋ยวเราจะไปที่ธารน้ำแข็งนะมึงเห็นธารน้ำแข็งด้านขวามือไหมเออกูอยากเห็นมึงนั่งเรือมากเลยกูถ้าเกิดมึงนั่ง
ครับผม เอ้ย นั่นเหรอ เอาเดี๋ยวมาต้องไอ้นี่ละทำละ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิมึงต้องหาของก่อนถ้าเกิดไปก่อนนู้นเนี่ยคือเราจะหาของไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมนะ
เอาเหรอ เออว่ะลืมไปต้องอันนี้ก่อน
เพราะฉะนั้นมึงตัดต้นไม้ไปก่อนนะ
ลืม โอเค นี่
ผมไม่เคยเห็นตัวอะไรตัดต้นไม้มาก่อนเลยนะครับคุณผู้ชม
เป็นไงครับ นี่ดูยืนแบบ ทำไมคุณออยดูสุภาพจังเลยครับอืม
เนื่องจากว่าวันนี้นะฮะคุณผู้ชมผมเสียงไม่ค่อยดีนะฮะเราเลยต้องกิน
อืม
น้ำสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนี่
เดี๋ยวยี่โปรโมทปะครับเนี่ย
ไม่อะแม่งไม่มีแม่งมีสปอนเซอร์กูเสียเงินเอง
<laughs>
โอ้โหน้ำสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนี่แก้วละตั้ง20 บาทเลยนะเว้ยโก๊ต20 บาทเลยนะเว้ย
โอ้โห20 บาท
มันเป็นมูลค่าที่เราจะต้องจ่ายนะฮะคุณผู้ชมแต่จริงๆแล้วกูวางแผนไว้แล้วโก๊ตกูวางแผนว่าเดี๋ยวกูจะบอกพ่อแม่กูว่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปซื้อ
อืม 10บาท ว่าไง อืม
ต้นไม้นะต้นสตรอเบอรี่มา <laughs> เพื่อที่จะมาปลูกสตรอเบอรี่แล้วมากินเองโดยที่
โอ้โห โอ้โห ไม่ทำกินเองนะโอ้โห
ใช่โดยที่เราจะไม่ต้องเสียเงินซื้อเลยนะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าการ
นี่ครับ นี่คือเศรษฐกิจพอเพียงแท้
เศรษฐกิจช่วงนี้เราก็ต้องประหยัดประหยัดหน่อยนะฮะคุณผู้ชมนะ
อ๋อประหยัดหน่อยใช้เปลืองไม่ได้
ใช่ใช่ใช่นี่ล่าสุดไอ้โก๊ตก็ปลอมตัวเป็นคนอื่นแล้วนะฮะคุณผู้ชม
เออ
<laughs> ทำไมมึงปลอมแล้วมันนี่จังวะ <laughs> มันดู advance นะไหนๆก็ลอง craft ของที่มึงลอง craft โต๊ะ craft ขึ้นมาสักอันดิ
อ่าได้
ก็อยากรู้ว่ามึง craft ออกมาแล้วมันจะวางได้หรือเปล่าวะหรือว่าแบบจริงๆขาด้านหน้ามันน่าจะสามารถวางได้เลยนะ <laughs> มันไม่มีขาคือถ้าเกิดขาด้านหน้าแบบมันสามารถที่จะทำได้นะเว้ยโกกูว่ามันคงเป็นอะไรที่แบบว่าน่าสนใจมากเลยนะโกนะ
ไม่มี ใช่ อย่างเท่ครับ
เอออย่างเท่นะครับโอเคเฮ้ยโก๊ตไปเดี๋ยวเราจะไปลงถ้ำกันสักหน่อยนึงนะเพื่อนนะ
อืม ดีดีดีโอเคได้
ดูเหมือนกับว่าจำได้ว่าแถวนี้เหมือนจะมีถ้ำอยู่นะฮะคุณผู้ชม
ตืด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 อืม
ไหนนะไหนนะไหนนะอ๋อนี่ไงโก๊ตเราเจอถ้ำแล้วเพื่อนโอเคโอเคนี่นี่นี่
<coughs> อืม อยู่ไหน
<laughs>
โอเค
เหมือนมีตัวอะไรวิ่งไล่ตามกูอยู่เลยโก๊ต
<laughs> เออ
แล้วคือตัวโก๊ตมันก็จะค่อนข้างจะแบบใหญ่ๆหน่อยนะฮะคุณผู้ชม
ตัวเบลเลอร์เลย
แล้วบล็อกแม่งอยู่ที่ขาผมคิดว่ามุมมองมันคงแบบอยู่บล็อกที่2แล้วแบบว่าบล็อกมันอยู่ที่ขา <laughs> อยู่ที่บล็อกหนึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าโก๊ตแปลงตัวอย่างเงี้ยแล้วเลือดมึงเพิ่มปะโก๊ตหรือว่าไม่เพิ่ม
ไม่เพิ่มไม่เพิ่ม
อ๋อ
ธรรมดาธรรมดา
ไม่เพิ่มอย่างนี้แสดงว่ามึงสามารถพร้อมตายได้ทุกเมื่อเลยนะโก๊ตนะโอ้โห
ใช่แล้วคือสู้ก็ตายอะไรอย่างงี้
อ๋อโอ้โหแย่จังเลยนึกว่าเลือดมันจะเพิ่มถ้าเกิดเลือดเพิ่มด้วยผมคิดว่าคงเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะโก๊ตนะ
ใหญ่ ใหญ่แต่ตัวจ้ะ
ใหญ่แต่ตัว <laughs> ใหญ่แต่ตัว โอ้น่าสงสารจังวะใหญ่แต่ตัวจริงโอเคโก๊ตเดี๋ยวเราจะเอาโคสักหน่อยนึงแล้วกันนะเพื่อนนะคือ
เออ เป็นเศษมากครับ
เป็นแสบมากเลยนะมันเป็นมันเขาเรียกว่าอะไรนะคุณผู้ชมมันเป็นเศร้าเนอะโอ๊ย
เออเศร้า <chuckles> เป็นเศษ <laughs>
ทำไมตัวมึงทะลุบล็อกเลยนะวะโก๊ต
เออก็อย่างโหดเลย
โอ้ไอ้โก๊ตนี่แม่งตัวใหญ่เทอะทะบอกคุณผู้ชมแม่งแย่มากเลยนะเนี่ย
ตัวเบลเลอร์เลยจ้า
ตัวเบลเลอร์เลยนะกูว่ากลัวมึงน่าจะมีปัญหาเรื่องการใช้พื้นที่แล้วนะเพื่อนนะ
ตัวยังใหญ่ เออเออจริง
ดูเหมือนกับว่าตอนนี้ผมโก๊ตพื้นที่น่าจะไม่พอเอ้ยโก๊ตเราถือดาบได้ไหมโก๊ตมึงลองถือดาบได้ไหมหรือว่าตอนนี้มึงยังถือของอยู่วะเพื่อน
โอ้ย ไม่ ก็ถือดาบอยู่ตอนนี้
ใช่เหรอโอ้แต่ว่าเราไม่เห็นนะคุณผู้ชมเป็นอะไรที่แบบว่าแย่มากเลย <laughs> มันเป็นเหมือนกับตัวมึงเปล่าๆแล้วเว้ยโก๊ตนึกว่าโก๊ตมันจะแบบมีท่าทางสักหน่อยหนึ่งนะคุณผู้ชมแย่มากเลยโก๊ตเราพร้อมที่จะลงยังเพื่อนพร้อมยังพร้อมยัง
เป็นเศษ ไปลุย
ตัวมึงอยู่ใน <laughs> ตัวมึงอยู่ในถ้ำแล้วเอายังมี creeper นี้นะลงไปปุ๊บเราตีมันเลยนะหนึ่งสองสาม
ไป ได้ได้ มี skill
โบ๊ะโบ๊ะไปถึงที่เอ้ยเอ้ยเอาวะเอาวะเอาตีกันเอง
เออ
<laughs> ตีกันเองนี่เน่นี่เน่
เออเออ
นี่เน่นี่เน่กดมาระเบิดเลยเพื่อนนี่เน่เอาระเบิดระเบิดระเบิดยังไม่ระเบิดนี่เน่โอเค
เออ เออ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยสเกลอยู่บนกดตีมัน
อ่า
นี่เน่นี่เน่นี่เน่
เออเอออุ้ยเจ็บจัง
<laughs> โอ้ตัวมึงแม่งใหญ่โคตรโคตรเทอะทะเลยวะกด
โอ้โห
จริงนะคุณผู้ชมแต่ว่าพอตัวใหญ่ปุ๊บอะดูเหมือนกับว่า
<laughs> ใหญ่มาก
monster มันค่อนข้างจะไม่ค่อยเข้าหาเราอุ้ยกูเจอ Enderman ป่ะกูเจอ Enderman กูเจอ Enderman
อุ้ยอุ้ย
Enderman น่าจะไม่ทำร้ายกู
คืออะไรวะอุ้ยว่ะ
อ่ะ
<laughs> ตัวใหญ่ตัวก็ใหญ่
what ตัวใหญ่แต่ทำไมตายไวจังวะ
นั่นแหละฮะตัวใหญ่ตายไวอะโถ
ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมอย่างน้อยเดี๋ยวเราจะหาอุปกรณ์นะฮะคุณผู้ชมหาลุงหาแร่นะครับไปให้กับเกมเมอร์กรดของเรากันนะฮะคุณผู้ชมนี
โอ้ อืม่
โอเคโอเคโอเคนี่โอเคกด
ตัวช่างใหญ่เหลือเกิน
เอ้ยใช่แล้วกดโอเคกดถ้างั้นนาย
ตัวใหญ่มาก
TP มาหาเรานะเพื่อนนะตอนนี้เรามี
อยู่นี่ไงขุดอยู่ข้างๆเนี่ย
ใช่เหรอเฮ้ยตอนนี้เราเอ้าทำไมเราได้เหล็กมาแค่3ก้อนวะคุณผู้ชมผมนึกว่าจะได้มาอีกก้อนหนึ่ง
เออ โถเอ้ย
กดมีเหล็กปะมีเหล็กปะ ได้เหล็กมาก้อนนึงวะไม่มีเหรอเมื่อกี้ผมเจอ 3ก้อนนะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดเราเจอ4ก้อนนะเพื่อนเราก็สามารถที่จะทำไอ้นี่ได้นะเราสามารถทำดาบได้นะโอเคไหม
ไม่มีเลย ใช่ โอ้
โอเคตอนนี้กูอยากเห็นมึงนั่งเรือแล้วว่ะกูว่าเรือล่ม
ไม่มีเฉย
<laughs> อยากเห็นจริงๆนะโอเคโอเคเราแค่ขอทำการเตรียมอุปกรณ์สักเล็กน้อยนะฮะคุณผู้ชมเพื่อที่เราจะได้พร้อมผจญภัยกัน
<laughs> ที่แคบๆยังเบียดเข้าไปได้เนาะ
ตัวมึงแบบไอ้เนี่ยเขาเรียกว่านะทะลุกำแพงมาเลยอะ
ใช่แล้วทะลุเลยตอนนี้ทะลุเลยอะ
โอ้ซอมบี้เยอะมากเลยว่ะโกดข้างล่างอะเมื่อกี้มึงตายข้างล่างนั้นใช่ไหม
เดินทะลุเลยเนี่ย
โอ้มี baby ซอมบี้ด้วยนะว่ะโกดโอ้
โดนเมื่อกี้โดนฟาดเมื่อกี้เนี่ย
my god อ๋อโดนฟาดเหรอโดนฟาดเหรอนี่แน่เฮ้ยโกดเดี๋ยวกูล้างแค้นให้เพื่อนเดี๋ยวกูล้างแค้นให้นี่แน่นี่แน่ทำไมโอ้ทำไมตีไม่ถึงวะเอ้ยเอาเรื่องว่ะนี่แน่นี่แน่เอาว่ะเอาว่ะเนย
โอ้ติด เออ เออเออ โอ้ช่วยด้วยมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็นอ้าไม่เห็นช่วยด้วยช่วยด้วยมองไม่เห็น
กูมองไม่เห็น
อ้า
กูตัวมึงเล็กเกิน นี่แน่อ๋อเราเดินขึ้นมาบนนี้ได้เพื่อนเอ้ยกูตีไม่ได้ผมนี่แน่นี่แน่โอเคโอเคกดเฮ้ยไอ้กดเราเดินตรงนี้ได้เว้ยเราเดินตรงนี้ได้เราเดินตรงนี้ได้
เฮ้ย โอ้มองไม่เห็นใช่ไหม มองไม่เห็นเฉยเลย
โอเคโอเคนี่ <laughs> ตัวมันใหญ่เกินอ่ะคุณผู้ชม
โอ้โห จะร้องไห้นะมองไม่เห็นเมื่อกี้ อืม
โอเคก็ตอนนี้เราคิดว่าเหล็กมันน่าจะเผาพร้อมเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม
แน่นอน
แล้วเราก็น่าจะสามารถขึ้นกลับไปด้านบนได้แล้วนะโกนะแต่ก่อนเราจะทำการขึ้นไปนะคุณผู้ชมเราต้องทำการเตรียมเรือก่อนนั่นเองนะโกนะโอเค
เรือหลวง
ใช่เรือหลวง นี่นายกำลังพูดอะไรอยู่นะฮะ B2
เรือหลวง
นายกำลังพูดสิ่งที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะเพื่อนเดี๋ยวนะ
ตัวเบล
ตัวมัน
อ
ไอ้มึงขึ้นแบบ simple จังวะแล้วทำไมกูแม่งขึ้นแบบค่อนข้างจะ hardcore หน่อยนะครับเพื่อนนะโอเคโอเคกูขึ้นตามมึงแล้วเพื่อนโอเคอ๋อขึ้นมาตรงนี้ได้แล้วใช่ไหม
เออ
โอเคกดตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมพวกเราสองคนก็พร้อมที่จะผจญภัยแล้วนะฮะอ้าว <laughs> ตกอย่างนี้สูงเฉย
เลือดมันน้อยพอดีเลยโดดดีกว่า
อ๋อเรือน้อยโอเคโอเคมากดมา
โดดดีกว่าเลือดน้อย
มีเรือไหมมีเรือไหมมึงมีเรือไหม
ยังไม่มียังไม่มี
มีใช่ไหม อ่ะยังไม่มีทำไมมึงมันกระโปงจังวะโกดโอเค
เกาะไปเลยเกาะเรือไป
เกาะเรือเอานั่งสองคนนะ
เออลองดูดิ
โอเคโอเคนะเดี๋ยวกูขึ้นก่อนนะโกนะ1 2 3โป๊ะเดี๋ยวก่อนนะโอเคอ่ะโกขึ้นมา เฮ้ยตัวมึงเป็นไรวะโก ตัวมึงสั่นวะโก เฮ้ยแต่ว่ามึงก็ยังมาใช่ไหมเพื่อน
ใช่มาดิมาดิมาเออ
แล้วกูยอมดูตัวมันเหมือนกับตัวมันเหมือนแบบไอ้น่ะโดแฟตอะคุณผู้ชม
ใช่ใช่ใช่แบบ
มันสามารถวับได้เอ้ยโกดเดี๋ยวกูจะเอามึงมาปล่อยกับไอ้นี่นะเอามาปล่อยกับไอ้นี่หมีโคโลกโอ้ยเริ่มแหลกจังวะทำไมมันแหลกอย่างงี้วะเนี่ยโอ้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 ยมันแหลกอย่างงี้วะเนี่ยโอ้โอ้
ได้ได้ อ่า
โอเคคุณผู้ชมเราถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ กดกูพามึงกลับบ้านเกิดแล้วเพื่อน
เย้เย็นเย็นเย็นโอ้เย็นไข่
เย้ โอ้เย็นเย็นเย็นโอ้โอ้เย็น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 โอ้เฮ้ยกดมึงว่าเราจะเจอหมีขั้วโลกปะมึงว่าเราจะเจอ
มันไปไหนวะน่ะ
มันน่าจะกลัวมึงกับเพื่อน
เออเอาหายหมดแล้วว่ะโอ้
เว้ยตัวพวกนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยมากลางเกาะกลางทะเลแบบนี้เท่าไหร่นะเจอเหรอเจอเหรอเอ้ยเราต้องเข้าไปบวกมันว่าโกดนะ
เฮ้ยเจอแล้ว เออมาเด้มาเด้
โอเคเดี๋ยวกันนะผู้ชม ขอทางเดินสักหน่อยนึงนะฮะไอ้โกดมันไปไวมากคุณผู้ชมโอเคฮึบ
นี่
นี่ ไหนโกดตรงไหนวะเอ้ยมันอยู่กันเป็น family วะโกด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไว้ไว้ไว้
มึงตีมันกระเด็นเลยวะโกด แหมถ้าเกิดกูเป็นหมีขั้วโลกนะกูตีมึงตายแล้วโกดเฮ้ย
เออ เออเออเออ
นายมันชั่วร้ายวะโกดเราอยู่กับนายไม่ได้แน่ๆเลยนะ
เออไปแล้วละ
โกด นายมันชั่วร้าย
รู้แล้ว ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วขอโทษขอโทษ
โอเคครับคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าวันนี้นะฮะเราก็เห็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเพื่อนของเรากลายเป็นไอ้ตัวนี้นะฮะมันค่อนข้างจะ
เออ ครับผม กลายเป็น นี่
<laughs> survival มากขนาดไหน
ตัวมันอย่างใหญ่
การลงทงลงถ้ำดีนั่งลงนั่งเรือก็ถือว่ามีปัญหาตลอดเลยนะฮะคุณผู้ชม
คือก็ ตามที่เห็นเลยครับ
ใช่เพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ชอบซีรีส์ใหม่ของเรานะฮะก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด
ครับผม เย้
subscribe พวกเราทั้งสองคนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กันด้วยนั่นเองก็วันนี้นะครับพวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย